คุณหมอคะเป็นไตวายต้องฟอกไตทุกคนไหมนะครับ วันนี้มีคำถามที่น่าสนใจมานะครับสำหรับผู้ป่วยไตวายนะครับ หรือว่าคนที่เริ่มมีไตเสื่อมเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้จำเป็นต้องฟอกไตทุกคนเนาะยกเว้นว่าผู้ป่วยที่มีไตวายเรื้อรังนะครับ ไปถึงขั้นที่ห้าเนาะไตวายเนี่ยมีไตวายเฉียบพลันแล้วก็ไตวายเรื้อรัง ไตวายเรื้อรังเนี่ยมีห้าขั้น ดังนั้นขั้นหนึ่งถึงขั้นสี่เนี่ยท่านไม่ยังไม่จำเป็นต้องฟอกไต แต่ถ้าขั้นห้าเมื่อไหร่หรือว่าค่าค่า จี เอฟ อาร์ หรือค่ากรองของไตเนี่ยนะครับ ต่ำมากๆเลยนะครับ ยิ่งต่ำกว่าสิบเนี่ยโอกาสฟอกไตสูงมากนะครับ ถามว่าไม่ฟอกได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากยกเว้นท่านจะเปลี่ยนไต ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องป้องกัน แล้วป้องกันยังไง เบาหวาน ความดัน ไขมัน พวกนี้ครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีโอกาสเป็นไตวายเรื้อรังตลอดชีวิตนะครับ ดังนั้นเราป้องกันไว้ก่อน ส่วนจำเป็นต้องฟอกไตหรือเปล่า ดูที่ค่าไต ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่า จี เอฟ อาร์ ของท่านเนี่ยเริ่มน้อยกว่า หกสิบ เนี่ยต้องระมัดระวังแล้ว แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าต้องเตรียมทำเส้นฟอกไตแล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนใส่สายฟอกเลือดที่คอแล้วเจ็บมาก รำคาญมาก ใส่แล้วทรมานมาก อาบน้ำก็ไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นจริงๆนะครับ อันนี้ก็คืออความรู้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์ต่อไปวันนี้มีซีรีส์เต็มเลยนะสำหรับฟอกไตนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ